สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Real Me Podcast นะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับสำหรับรายการ Podcast ของผมเองนะครับ ซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันถึงนะครับ เหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงเรียนดนตรีนั่นเองนะครับ ก็ อี พี นี้เนี่ยก็จะพูดถึงสาเหตุของผมใช่ไหม สาเหตุว่าทำไมผมถึงจะมาสาเหตุทำสาเหตุว่าทำไมผมถึงเรียนดนตรีนะครับ แล้วก็ใน อี พี ต่อไปเนี่ย อี พี ที่สามเนี่ยผมก็จะนำแขกรับเชิญนะครับ จะนำเกสที่เคยมาออกช่องของผมแล้วนะครับ นั่นก็คือคุณฟูนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้เรียนดนตรีนะครับ แต่ว่ามีเขาเรียกว่าอะไรเป็นชมรมดนตรีนะครับ ที่ทำงานในเรื่องของดนตรีด้วย แล้วก็จะมีในเรื่องของตัววงของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของโปรเจกต์ที่เขากำลังทำอยู่กับรุ่นพี่ของเขานะครับ ซึ่งก็จะมาพูดคุยกันใน อี พี ที่สามนี่เองนะครับ ซึ่งบอกตรงนี้ได้เลยว่า อี พี ที่สามอ่ะผมอัดก่อนที่จะมาอัด อี พี ที่สองแล้วนะครับ เพราะว่าในเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ตรงกันมากก็เลยอัดก่อนดีกว่า แล้วก็ค่อยมาอัด อี พี ที่สองใน อี พี นี้นะครับ ก็ขอเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าทำไมผมถึงเรียนดนตรีเนาะ ก็ขอเล่าย้อนไป สั้นๆแล้วกันว่า ในช่วงตั้งแต่ช่วงประถมอย่างเงี้ย ช่วงประถมสักประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว น่าจะชก น่าจะสักประมาณปสี่มั้ง ประถมปีที่สี่อะครับ ผมได้ เอ่อ พ่อแม่เขาก็อยากให้ผมเนี่ยได้ลองไปเรียนดนตรี แล้วก็ตอนแรกผมคิดว่า เขาอะอยากให้เรียนเปียโน แต่ว่าผมรู้สึกว่าเปียโนมันดูผู้หญิง ครับ ขอ ขอโทษด้วยขออภัยด้วย แต่ว่าตอนนั้นเนาะ ในวัยเด็กนะครับ เราก็มีความคิดแบบนั้น ผมก็เลยตัดสินใจเรียนกีตาร์แล้วกันนะครับ ก็เลยไปลงคอร์สเรียนในสถาบันเรียนดนตรีแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นกีตาร์คลาสสิกนะครับที่เรียนตอนนั้น แล้วก็เรียนเรียนบ้างไม่เรียนบ้างแบบว่าช่วงนั้นนะเนาะ ช่วงประถมเราก็จะมีความซนๆ เราจะมีความสนุกสนาน ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้อะไรกับชีวิตมันมากอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบเออเล่นบ้างเรียนบ้าง แต่ก็เรียนมาจนถึงช่วง เรียนกีตาร์คลาสสิกมาจนถึงช่วงประมาณปหกมั้ง เออ แล้วเหมือนปหกก็แยกย้ายไม่ได้เรียนกับ สถาบันนี้ แล้วก็แบบว่าในช่วงที่เราขึ้นมหาลัยอ่ะ เอ้ย ในช่วงที่เราขึ้นมัธยมอะไรเงี้ยครับ ช่วงมัธยมต้นอะไรเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากมีวงดนตรีด้วยความที่เราก็เหมือนแบบ เอ่อ เล่นกีตาร์อะไรพวกนี้เนาะ เราก็ได้ฟังเพลงป๊อปเพลงไทยที่มันแบบว่าไม่ใช่เพลงคลาสสิกแบบกีตาร์อย่างเดียวอย่างเงี้ย เราก็ได้ฟังเพลงป๊อปเพลงไทยมากขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะมามีวงดนตรีเป็นของตัวเอง เราอยากที่จะแบบว่าเล่นกีตาร์ที่มันไม่ใช่แค่กีตาร์คลาสสิกหรือว่าเพลงคลาสสิก เราอยากเล่นเพลงที่มันแบบเป็นแบบว่า เพลงที่มีความป๊อป เป็นเพลงที่เป็นเพลงร็อก เป็นเพลงไทยอะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับ ก็เลย อยาก ก็เลยเริ่มที่จะ หันมาเล่นกีตาร์โปร่ง หันมาเล่นกีตาร์ที่มันแบบว่าอยากได้กีตาร์ไฟฟ้าเอออยากได้กีตาร์ไฟฟ้าอยากเล่นเสียงแตกอยากเล่นเพลงที่มันแบบว่าเป็นเพลงที่เขาฮิตๆกันในช่วงนั้นอะไรเงี้ยครับก็เลยช่วงม.ต้นอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มจับกลุ่มเพื่อนที่จะมีวงดนตรีแล้วก็เริ่มหันมาเล่นกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งมากขึ้นตีคอร์ดโซโล่หรือว่าเริ่มหันมาศึกษาเกี่ยวกับเพลงป๊อปเพลงร็อกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลย ทำให้ช่วงม.ต้นอย่างเงี้ยจนถึงม.สามอย่างเงี้ยก็ม.สามอ่ะเริ่มมีวงจริงจังนะครับเริ่มตั้งวงกับเพื่อนจริงจังแล้วก็ออกงานโรงเรียนแบบจริงๆจังๆก็ช่วงม.สามแล้วก็ช่วงม.สี่ ม.ห้า ม.หกอย่างเงี้ยก็มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกในวงนิดๆหน่อยๆก็เลยแบบว่าเออก็ยังทำวงต่อนะแล้วก็ออกงานโรงเรียนประจำแต่ว่าไม่ได้เป็นวงที่ออกไปประกวดข้างนอกสักเท่าไหร่เพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมเป็นคนที่ไม่ไม่รู้สิแต่เหมือนแบบว่าไม่ค่อยชอบบรรยากาศในการประกวดดนตรีสักเท่าไหร่อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะแต่ว่าผมก็ไม่เคยถามคนในวงเหมือนกันตอนนั้นอะว่าอยากประกวดไหมหรือว่าอยากอะไรไหมแต่ส่วนตัวของผมอะผมไม่ค่อยชอบบรรยากาศในการประกวดดนตรีสักเท่าไหร่มันอาจจะเป็นแบบว่ามันอาจจะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกขาดประสบการณ์ในตรงนั้นไปแต่ผมรู้สึกว่าเมื่อหันมามองย้อนกลับไปวันนั้นอะผมก็รู้สึกว่าความคิดของผมในตอนนั้นอะมัน ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นได้ผมก็ยังคิดแบบนั้นอยู่ดีครับผมก็ยังแบบไม่อยากไปประกวดดนตรีแบบนั้นอยู่ดีอาจจะเพราะว่าด้วยความกดดันเรื่องบรรยากาศด้วยอะไรพวกนั้นด้วยอาจจะทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบอะไรตรงนั้นก็เลยอยากที่จะเล่นดนตรีให้ในโรงเรียนอย่างเดียวอยากที่จะอยากที่จะโชว์ความสามารถแค่ในโรงเรียนอย่างเดียวอะไรประมาณนั้นมากกว่าที่จะแบบออกไปประกวดดนตรีข้างนอกก็เลยไม่ได้ประกวดดนตรีแต่ว่าพอจบช่วงม.หกอย่างเงี้ยก็เพื่อนแบบว่าเพื่อนในวงก็แยกย้ายไปเรียนที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างอย่างฟูก็ไปเรียนที่ เอ่อแม่ฟ้าหลวงที่เชียงรายใช่ไหมแล้วก็อย่างนักร้องหญิงอีกคนหนึ่งอ่ะเขาก็ไปเรียนที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะเรียนที่จุฬาครับแต่ว่าเขาก็มีวงคอรัสของเขาอะไรเงี้ยเออซึ่งก็แบบว่าแต่ละคนก็แยกย้ายไปนู่นไปนี่นะครับส่วนมือกลองก็ไปอยู่เยอรมันแล้วครับไปเรียนต่อที่นู่นนะครับเอ่อส่วนน้องของผมก็เรียนอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยครับเรียนไม่ไม่ได้เรียนดนตรีด้วยแต่ว่าก็ไม่ได้เรียนคณะเดียวกับผมไม่ได้เรียนมหาลัยเดียวกับกับกันผมอะไรเงี้ยครับแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยก็ แต่ละคนก็แยกย้ายไปตาม หน้าที่ตามสิ่งที่ตัวเองต้องทำหรือว่าต้องเรียนอะไรเงี้ยครับก็ เอ่อไม่ได้มีวงดนตรีจนพอเข้ามหาลัยอย่างเงี้ย พอเราเข้ามาเรียนคอรัสพอเราเข้ามาเดี๋ยวสิต้องต้องพูดว่าต้องพูดก่อนว่าทำไมถึง เอ่อมาเรียนคณะดนตรีเนาะเพราะว่าตั้งแต่ช่วงด้วยความที่ผมซึมซับการเล่นดนตรีการเรียนดนตรีมาตั้งแต่ช่วงป สี่อย่างเงี้ยผมไม่ได้บอกว่ามันช้าหรือมันเร็วนะแต่ความรู้สึกของผมอะผมรู้สึกว่าการเริ่มเรียนตั้งแต่ป สี่ ผมรู้สึกว่ามันช้าไปด้วยซ้ำนะครับช้าไปเพราะว่า ถ้าเราอยากจะเรียนดนตรีจริงๆอ่ะเราสามารถเรียนได้ตั้งแต่แบบว่าปหนึ่งปสองเราก็สามารถเรียนได้แล้วถูกไหมแต่ผมรู้สึกว่าด้วยความที่ผมติดเกมด้วยช่วงนั้นนะครับช่วงเด็กๆเนาะมันก็อาจจะทำให้แบบว่าไม่ได้สนใจเรื่องดนตรีขนาดนั้นซึ่งถามว่ามันส่งผลกับปัจจุบันไหมมันก็ส่งผลนะเพราะว่าความคิดของผมในช่วงนั้นเนี่ยมันก็ไม่อยากมันก็ไม่ได้อยากที่จะเรียนดนตรีอยากจะเล่นดนตรีขนาดนั้นใช่ไหมแต่ว่าเหมือนสาเหตุที่ทำให้อยากเล่นดนตรีอยากเข้าเรียนคณะดนตรีมากขึ้นเพราะว่าเราชอบบรรยากาศในการที่ได้เล่นดนตรีได้แสดงความสามารถให้กับทุกคนได้เห็นในโรงเรียนว่าเออเราสามารถเล่นดนตรีได้นะเราร้องเพลงได้อะไรเงี้ยแบบประมาณนั้นซึ่งเราก็เลยคาดหวังว่าการที่เข้ามาเรียนดนตรีมันจะทำให้เราได้แสดงความสามารถได้โชว์ฝีมือแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันด้วยความที่เราอยู่แต่ในสังคมของโรงเรียนเราเงี้ยเราไม่ได้ออกไปโชว์ความสามารถข้างนอกเราก็เลยไม่ได้เห็นเหมือนเราปิดตาข้างหนึ่งว่าเราเห็นแค่คนในโรงเรียนเงี้ยว่าเขารู้สึกยังไงเขาแบบได้เห็นความสามารถของเราใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้เปิดตาอีกข้างหนึ่งไปดูไปมองข้างนอกว่าข้างนอกโลกภายนอกสังคมดนตรีภายนอกมันเป็นยังไงเราก็เลยไม่รู้ว่าเออข้างนอกเขาเป็นยังไงการทำงานการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร connection หรือว่าอะไรพวกเนี้ยข้างนอกเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าพอความอยากเรียนอะช่วงนั้นมันก็ยังมีอยู่แหละจนสอบติดนะครับช่วงที่ผมสอบอะก็เป็นช่วงของ ที แคส รอบหนึ่งเลยซึ่งปีที่ผมเข้าอะเป็นปีแรกที่เขาทดลองระบบ ที แคส ซึ่งผมก็สอบติดตั้งแต่รอบแรกเลยก็คือรอบของโควต้ามั้งเออรอบของโควต้าซึ่งผมก็ได้โควต้าเด็กท้องถิ่นหรือว่าเด็กมีความสามารถอะไรอย่างนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันก็นานมาแล้วนะครับซึ่งก็ได้โควต้าตรงนั้นมาแล้วก็เข้าติดตั้งแต่รอบแรกเลยแล้วก็ช่วงที่เรียนมหกช่วงมหกเทอมปลายอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างชิลก็ค่อนข้างปล่อยปล่อยแบบว่าไม่ได้จริงจังกับการเรียนมากเลยขนาดนั้นเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเออก็ในเมื่อสอบติดแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าปล่อยปล่อยไปพอเข้ามาเรียนในมหาลัยสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราจะได้โชว์ความสามารถเราจะอยากมีวงดนตรีเราอยากจะทำเพลงตรงนั้นมันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆเพราะว่าความคิดของผมอะก่อนที่จะเข้ามาเรียนดนตรีอะผมรู้สึกว่ามันง่ายมันอิสระมันค่อนข้างจะฟรีมันค่อนข้างจะแบบว่าไม่ได้เรียนยากไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ต้องทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้ขนาดปัจจุบันนะครับขนาดในตอนนี้อะไรเงี้ยผมว่าเด็กหลายๆคนเด็กเรียนดนตรีหลายๆคนอะช่วงแรกๆที่แบบว่าอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเล่นดนตรีแค่ชอบดนตรีอะไรเงี้ยการเข้ามาเรียนดนตรีในมหาวิทยาลัยมันความชอบหรืออะไรแค่นั้นอะมันจะไม่พอแน่นอนนะครับเพราะว่าการเรียนดนตรีจริงๆแล้วอะมันต้องเข้าใจในเรื่องของทฤษฎีมันต้องรู้เรื่องของทฤษฎีและปฏิบัติด้วยซึ่ง skill การปฏิบัติและ skill ทฤษฎีเงี้ยมันก็สำคัญมากๆในการเรียนดนตรีเพราะฉะนั้นผมเตือนทุกคนไว้ผมเตือนเด็กๆทุกคนตอนนี้ไว้เลยว่าใครที่แค่ชอบเล่นดนตรีแค่คิดว่าดนตรีเป็นงานอดิเรกไม่ได้อยากจริงจังกับมันมาก ไม่อยากจะใช้คำว่าห้ามแต่บอกว่า ไม่แนะนำให้คุณมาเรียนดนตรีดีกว่าเพราะว่าถ้าคุณแค่มีความชอบรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นแค่งานอดิเรกคุณก็เอาดนตรีไปเป็นแค่นั้นดีกว่าดีกว่าเข้ามาเรียนเข้ามาสู่ความยากลำบากแบบแบบผมหรือว่าแบบคนอื่นๆที่แบบว่าเข้ามาเรียนแล้ว ก็ซิ่วออกไปหรือว่าแบบว่าก็ไม่ได้จบแล้วก็ออกไปก่อนอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่าผมไม่อยากให้ ใครหลายๆคนเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเหมือนกับเพื่อนของผมหรือว่าเหมือนกับเอ่อคนรู้จักรอบๆตัวของผมอะไรเงี้ยที่ช่วงปีหนึ่งอ่ะเอก Voice ของผมอ่ะเข้ามาประมาณเกือบยี่สิบคนเลยนะแต่ว่าพอถึงปีสี่อ่ะเหลือประมาณสิบกว่าคนได้นะครับเหลือสิบคนน่ะสิบคนเป๊ะๆเลยนะครับก็หลายๆคนก็ออกไปออกไปตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งก็มีปีหนึ่งเทอมสองก็มีหรือว่าปีสองเทอมหนึ่งปีสองเทอมสองก็มีอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเขาอาจจะแค่ชอบดนตรีอยากจะแค่เล่นดนตรีแต่ไม่ได้รู้สึกว่าการเข้ามาเรียนดนตรีมันจะ เพิ่มความชอบหรือว่ามันจะทวีคูณความชอบของเขาขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าการเรียนดนตรีในมหาลัยมันกลับทำให้ความชอบในเรื่องของดนตรี ของเขาอ่ะมันค่อยๆลดลงลดลงจนบางคนไม่มีแล้วจนบางคน ไม่คิดที่อยากจะเรียนดนตรีอีกแล้วอะไรเงี้ยหรือแบบว่าบางคนไม่อยากจะ เอ่อบางคนน่ะหันหน้าออกจากดนตรีไปทำอย่างอื่นแล้วก็มีเหมือนกัน มันก็เลยเป็นสิ่งที่แบบว่าอยากจะเตือนทุกๆคนอยากจะเตือนเด็กวัยรุ่นทุกๆคนว่า ถ้าคุณอยากจะเรียนดนตรี จริงๆคุณอยากจะมาทำงานด้านนี้คุณอยากจะแบบจบเป็นด็อกเตอร์ทางด้านดนตรีผมมองว่าการเรียนดนตรีในมหาวิทยาลัยคือเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับคุณมากๆแต่ว่าคนที่ไม่อยากเรียนดนตรีคนที่ไม่อยาก เอ่อคนที่อยากเอาดนตรีเป็นงานอดิเรกเงี้ยคุณไปลงคอร์สเรียนข้างนอกดีกว่าไปเรียนตามสถาบันข้างนอกดีกว่าไม่แนะนำให้มาเรียนในมหาวิทยาลัยเพราะว่า ในมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเป็น ทางจะว่าง่ายๆก็คือมันจะมีความเป็นทางการมันจะดูยากมันจะดูต้องอีกระดับหนึ่งของการเป็นนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยครับมันจะไม่ใช่เหมือนแบบว่าลงคอร์สเรียนกีตาร์ลงคอร์สเรียนร้องเพลงตามสถาบันปกติมันก็จะมีความยากความง่ายอีกคนละระดับหนึ่งเลยเหมือน คอร์สเหมือนสถาบันข้างนอกประมาณนี้แต่ว่ามหาลัยก็คืออันนี้เลยมันก็จะมีความแตกต่างกันแบบอย่างเห็นได้ชัด สำหรับมุมมองของคนที่เรียนดนตรีอยู่นะครับก็เลยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ มาพูดถึงคณะดนตรีของผมกันบ้างนะครับคณะของผมที่ผมเรียนอยู่เนี่ยมีชื่อว่าคณะดนตรีและการแสดงนะครับซึ่งเป็นทั้ง มีทั้งการแสดงนะครับมีเอกละคร มีเอก เอ่อจะพูดถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนแบบว่าตอนเนี้ยเขาแบ่งออกเป็นประมาณสี่หรือห้าสาขาใหญ่ๆเนี่ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยแต่ว่าสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของคณะของผมได้นะครับคณะของผมเนี่ยก็จะมีชื่อว่าคณะดนตรีและการแสดงใช่ไหมแล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ เอ็ม ยู พี เอ นะครับถ้าคุณไป search ใน Google เนี้ยก็สามารถ search คำว่า เอ็ม ยู พี เอ แล้วก็ตามด้วย บี ยู ยู ได้เลยมหาวิทยาลัยบูรพาเนี้ยก็จะ ขึ้นเว็บไซต์ของคณะดนตรีและการแสดงนะครับ ก็ลองไปดูข้อมูลได้ถ้าสำหรับผู้ปกครองท่านไหนหรือว่านิสิตหรือว่านักเรียนคนไหนเนี่ยที่สนใจในคณะนี้ก็ลองเข้าไปดูเว็บไซต์ได้นะครับ หรือว่าอยากจะให้พูดเจาะลึกเกี่ยวกับคณะดนตรีและการแสดงของผมที่ผมเรียนอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าอยากจะรู้เพิ่มเติมหรือว่าจะอยากจะรู้ลงเจาะลึกไปมากกว่านี้เนี่ยก็อาจจะเอามาทำเป็น อี พี ต่อๆไปให้นะครับ แต่ว่าถ้าผมพูดรวมๆนะเท่าเท่าที่ผมนึกได้ในตอนนี้ก็จะมีเอกละครนะครับก็จะเป็นพวกการแสดงอะไรพวกนี้ไปเลยนะครับแล้วก็จะมีเอกออกแบบ ซึ่งก็จะออกแบบพวกเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรพวกนี้มากกว่านะครับแล้วก็จะมีเอกนาฏศิลป์นะครับ จะมีเอกดนตรีสากล ก็คือดนตรีสากลก็จะมีพวก voice ใช่ไหมที่ผมเรียนอยู่ แล้วก็จะมีแยกย่อยออกไปอีก ดนตรีสากลก็จะมีพวกเครื่องเป่า เครื่องสาย เครื่องนู่น เครื่องนี้ เครื่องนั่น แล้วก็จะมีเทคโนโลยีดนตรีด้วย ซึ่งเกี่ยวกับพวกของเอ่อเทคโนโลยีดนตรีพวกหลังบ้าน การอัด การ mix การอะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะเป็นของเทคโนโลยีดนตรีนะครับ แล้วก็ ดนตรีไทย แล้วก็จะมีผลิตสื่อนะครับ ซึ่งเป็นพวกการถ่ายทำฟิล์ม หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับวิดีโอก็จะเป็นสาขาใหม่ที่เพิ่งเปิดมา ก็แบบว่าเป็นผลิตสื่ออะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้แบบเจาะลึกอะไรมากนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะให้แบบเจาะลึกจริงๆก็คอมเมนต์แล้วก็อาจจะเอามาทำเป็น อี พี ต่อไปให้นะครับ ขอพูดเจาะลึกสำหรับดนตรีสากลก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นเอกที่ผมเรียนอยู่นะครับ ซึ่งเอกดนตรีสากลเนี่ยก็จะมีพวกเครื่องเป่าเครื่องสายอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมเครื่องเคาะเครื่องกระทบ หรือว่าแบบว่าเอก voice อย่างผมอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีพวกเอกแจ๊ส เอกป๊อป เอกคลาสสิก อะไรพวกนี้ครับ ก็จะเป็นสามเอกหลักๆที่ ดนตรีสากลในคณะนี้มีนะครับ ซึ่งเอ่อผมอยู่เอกคลาสสิกนะ แล้วก็อยู่เอก voice นะครับ เอก voice ก็คือเอกขับร้องนั่นแหละ ซึ่งเอก voice เนี่ยก็จะแยกย่อยออกไปเป็นเอก voice คลาสสิก ซึ่งผมเรียนอยู่เนาะ เอก voice jazz เอก voice pop เอก voice ลูกทุ่ง ซึ่งก็จะมีประมาณสี่ สี่ สี่เอกหลักๆนะครับสำหรับเอก voice นะครับ ซึ่งผมเรียนเอก voice classic อยู่เนาะ ซึ่งเพลงมันก็จะเป็นเพลงที่แบบว่ามีความเป็นยุคตั้งแต่บาโรกนะครับ คลาสสิก โรแมนติก หรือว่ายุคต่อๆมาพวกโรแมนติก หรือว่ายุคศตวรรษที่ ยี่สิบ อะไรเงี้ย ก็จะมีประมาณนั้น ซึ่งก็จะได้ได้ร้องเพลงหลากหลาย แต่ว่าที่ทุกคนรู้จักกันทั่วไปก็จะเรียกว่าเพลงคลาสสิกก็ก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราก็ต้องอาจจะต้องไปดูต่อว่าเพลงนั้นที่เราฟังอ่ะมันอยู่ในยุคไหนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเขาก็จะสามารถเรียกรวมๆได้ว่าเอกดนตรีคลาสสิกหรือว่า voice คลาสสิกหรือว่าเพลงคลาสสิกก็ได้เช่นกันนะครับทำไมผมถึงเลือกเรียนที่นี่เนาะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะว่าผมติดตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับ แล้วก็แล้วก็แบบไม่ได้คิดที่จะไปสอบที่อื่น <laughs> หรือว่าแบบไม่ได้คิดที่จะแบบไปไปเอาโควต้าตรงนู้นไปลองสอบตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้มีความคิดตรงนั้นเลย ก็คือได้รอบแรกรอบนี้แล้วก็คือจบเลยนะครับ ก็คือพอแค่นี้แล้วนะครับ เหลืออยู่ประมาณ สามถึงสี่ หัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือว่าเรียนง่ายจริงไหม ก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนาะที่ผมเตือน <laughs> เด็กๆหรือว่าผู้ปกครองท่านไหนที่อยากจะส่งลูกมาเรียนมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับดนตรีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เรียนง่ายอย่างที่ทุกคนคิดนะครับมันเรียนยากมากๆแล้วก็เรียนจริงจังมากๆอย่างที่บอกไปว่ามันอีกระดับหนึ่งเลยสำหรับเด็กมหาลัยอะไรเงี้ยครับมันไม่เหมือนกับโรงเรียนคอร์สเรียนตามสถาบันปกตินะครับมันจะอีกระดับหนึ่งไปเลยซึ่งความยากมันก็จะยากขึ้นไปอีกแต่ถามว่าถ้าคนที่สนใจเงี้ยคนที่แบบจริงจังอะไรเงี้ยผมว่ามันเรียนได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าคนที่แบบว่าคิดว่าดนตรีเป็นงานเป็นแค่งานอดิเรกหรือว่าเป็นการผ่อนคลายอย่างเงี้ยการเรียนในมหาลัยมันจะไม่เหมาะนะครับก็ไม่ไม่แนะนำให้คุณมาเรียนอยู่แล้วนะครับเรียนหนักไหม เรียนไม่หนักนะครับเรียนไม่หนัก มันก็จะมีสาขามันก็จะมีวิชาที่ต้องเรียนใช่ไหมของแบบเอก voice อย่างเงี้ยมันก็จะมีวิชาที่ต้องเรียนหรือว่า วิชาเอกดนตรีสากลอย่างเงี้ยก็ต้องเรียนมันก็จะแบบเป็นเป็นวิชาบังคับอะไรพวกนั้นนะครับก็จะมีแล้วก็จะมีพวกวิชา ที่ต้องเรียนของมหาลัยนี้อย่างเช่นอิงนะครับอังกฤษหรือว่าภาษาไทยเพื่อการสื่อสารหรือว่า วิชาพื้นฐานตามมหาวิทยาลัยเงี้ยผมว่าเอ่อตามมหาวิทยาลัยเงี้ยก็จะมีวิชาที่แบบว่าแต่ละมหาลัยเขาเขาก็จะกำหนดไว้ให้ว่าถ้าคุณเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยนี้คุณต้องเรียนวิชาอะไรบ้างแล้วถ้าเรียนไม่ผ่านคุณก็จะแบบว่าไม่จบอะไรเงี้ยคือก็ต้องเรียนให้วิชาพวกนี้ให้ผ่านแล้วก็ไม่สามารถเอาวิชาเสรีอะไรเงี้ยมาแบบว่าเอามาทบหน่วยกิตได้ มันก็จะมีประมาณนั้นนะครับซึ่งคณะซึ่งมหาวิทยาลัยบูรพาของผมเนี่ยก็จะมีมีวิชาพวกนั้นอยู่แต่แบบว่าแต่แบบว่าไม่ได้มี ไม่ได้มีหลายวิชาก็จะเฉลี่ยตามแบบว่าอ้าวปีหนึ่งก็จะเรียนวิชาพวกนี้ประมาณสองวิชาแล้วก็ปีสองก็จะเรียน สองสาม วิชาอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นแล้วก็จะมีพวกวิชาเสรีซึ่งวิชาเสรีในมหาวิทยาลัยบูรพาของผมเนี่ยก็จะมีประมาณหกหน่วยกิตต้องเก็บประมาณหกหน่วยกิตนะครับซึ่ง ถ้าเรียนเกินกว่านั้นนะก็สามารถเอาไปทบกับหน่วยกิตตามวิชาเกณฑ์อื่นๆได้ซึ่งก็จะต้องไปดูอีกทีนึงแต่ว่าส่วนตัวของผมอะผมก็จะเรียนแค่หกหน่วยกิตเลยนะครับไม่เกินได้เกินแบบว่าสัก เรียนสักเจ็ดหน่วยกิตหรือว่าแปดหน่วยกิตได้ก็อาจจะแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับเพราะว่า ช่วงปีหนึ่งอย่างเงี้ยผมก็จะเรียนค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าตามตามปกติเลยอยู่แล้วเนาะเพราะว่าคณะต่างๆหรือว่าสาขาต่างๆอย่างเงี้ย ผมว่าเป็นเป็นปกติอยู่แล้วที่เด็กปีหนึ่งจะต้องเรียนเยอะกว่าเด็กปีสามหรือเด็กปีสี่อะไรเงี้ยครับส่วนปีสองก็จะเรียนเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็จะแบบไม่ได้เยอะเท่าเด็กปีหนึ่งส่วนปีสามอย่างเงี้ยก็จะสบายขึ้นหน่อยก็คือคาบเรียนหรือว่าวิชาที่ต้องเรียนจะน้อยลงมาหน่อยส่วนปีสี่ที่ผมอยู่ปีสี่ตอนเนี้ยก็เรียนน้อยมากๆนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นหนักช่วงต้องทำวิจัยนะครับต้องทำคอนเสิร์ตจบเดี๋ยวจะมาพูดถึงทีหลังเนาะคือถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนเด็กปีหนึ่งอ่ะมันก็จะมีความเป็นพื้นฐานจะเรียนค่อนข้างจะง่ายใช่ไหมแต่ว่าวิชามันก็จะค่อนข้างเยอะถ้ากราฟอย่างเงี้ยกราฟของเด็กปีหนึ่งก็คือจะเรียนง่ายแต่ว่า เอ่อกราฟของเด็กปีหนึ่งอ่ะความอันนี้อันนี้คือความยากง่ายนะความยากง่ายก็คืออยู่ตรงนี้แต่ความเยอะก็คือตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอขึ้นมาปีสามปีสี่อ่ะความยากง่ายมันจะค่อยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ความเยอะมันก็จะค่อยๆลดลงมาประมาณนี้เลยครับซึ่ง ผมว่าน่าจะเป็นกับนิสิตหรือว่าน่าจะเป็นกับนักศึกษาหลายๆคนที่แบบเออกราฟมันแบบแปรผกผันกันประมาณเนี้ยนะครับซึ่งก็ผมมองว่ามันก็อาจจะมีทั้งแบบความยากความง่ายความ ความแตกต่างกันทั้งเด็กปีหนึ่งแล้วก็เด็กปีสี่นะครับมาพูดถึงรายละเอียดกันกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะสำหรับเด็กที่แบบว่าเออจะทำคอนเสิร์ตจบหรือว่าต้องทำวิจัยจบอะไรเงี้ยครับก็สำหรับผมเนี่ยก็จะมีช่วงเทอมสองนะที่ต้องทำคอนเสิร์ตจบซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ทำวิจัยเพราะว่าตอนนี้ผมเรียนเทอมหนึ่งอยู่แล้วก็เทอมสองเนี่ยก็จะมีทั้งพวกวิจัยนะครับทั้งคอนเสิร์ตจบอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงโควิดอันเนี้ยเนาะมันก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์ว่าคอนเสิร์ตจบอย่างเงี้ยเขาจะทำยังไงเพราะว่ารุ่นพี่ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำคอนเสิร์ตแบบว่าไม่ได้ทำคอนเสิร์ตแบบให้ทุกคนเข้ามาดูได้แต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตแบบอัดวิดีโอก็จะอัดวิดีโอแล้วก็เหมือนแบบว่า ไม่รู้ว่าเขา public ยังไงนะแต่แบบว่าก็อัดวิดีโอแล้วก็ส่งอันนั้นนะเป็นคอนเสิร์ตจบก็เป็นคะแนนสอบไปอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง มันก็มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากหรอกแต่ก็บอกไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดอยู่เนาะแล้วก็ปีผมเนี้ยผมก็ยังไม่ชัวร์เลยว่ามันจะเป็นคอนเสิร์ตจบในรูปแบบไหนนะครับจะมีคนเข้ามาดูได้ไหมหรือว่าจะต้องอัดวิดีโอเหมือนเดิมหรือว่าจะเป็นไลฟ์หรือว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่า ในเรื่องของ skill พวกเนี้ยในช่วงปีหนึ่งอ่ะมันก็เหมือนเราต้องเข้ามาใช่ไหมแต่ว่า เข้ามาเรียนแล้วก็อาจจะยังไม่ได้รู้อะไรมากซึ่งมันก็ไม่ผิดแล้วก็ไม่ได้ถูกเสมอไปด้วยเพราะว่าการที่คุณจะเข้ามาเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยผมก็จะย้ำเสมอว่า ถ้าคุณอยากจะเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยดนตรีอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยากจะเรียนจริงๆอ่ะมันแน่นอนถ้าคุณอยากจะเรียนจริงๆคุณก็ต้องอยากเตรียมตัวใช่ไหมเตรียมตัวคุณอยากเตรียมตัวเรียนคุณอยากเตรียมตัวเข้ามา สอบคุณอยากเตรียมตัวอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคนที่แบบว่าคิดว่าดนตรีมันเป็นแค่งานอดิเรกคุณก็อาจจะปล่อยชิลแบบผมในช่วงนั้นหรือว่าแบบว่า ไม่ได้สนใจอะไรกับมันมากแล้วก็พอเข้ามาเรียนอย่างเงี้ยคุณก็จะมาพบความจริงว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดแล้วคุณก็จะถอดใจคุณก็จะท้อแล้วคุณก็จะซิ่วออกไปอยู่ดี แต่ว่าถ้าคนที่อยากเตรียมตัวเรียนอย่างเงี้ยผมก็เออแนะนำว่าเออคุณถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณจะเอาที่นี่จริงๆแล้วคุณสอบติดแล้วเนี่ยคุณก็เตรียมตัวตั้งแต่ตอนนั้นได้เลยแล้วก็พอเข้ามาเรียนอย่างเงี้ยคุณก็จะได้รู้อย่างน้อยคุณจะได้รู้พื้นฐานมาว่าหรือว่าคุณอาจจะเห็นผ่านๆเรื่องทฤษฎีนู้นทฤษฎีนี้อะไรเงี้ยคุณก็จะรู้มาผ่านๆแล้วมันก็จะไม่ได้ยากเท่ากับ คนอย่างผมที่แบบว่าเหมือนความรู้เป็นศูนย์ในช่วงแรกๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เข้ามาเรียนก็เหมือนแบบต้องมาเจอนู่นเจอนี่แล้วก็แบบมันจะยากลำบากมากกว่าคนที่เตรียมตัวมาก่อนแล้วแล้วก็รู้ว่า เออโอเคเราต้องเรียนอันนี้นะแล้วอันนี้มันเป็นยังไงนะเราจะ เรียนรู้ได้ง่ายกว่าแล้วเราก็จะไปเร็วง่ายได้ง่ายกว่าคนอื่นๆหรือว่าคนแบบผมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมมองว่าอันนี้อันนี้เกือบสุดท้ายนะผมมองว่าการเรียนดนตรีมันก็ไม่ได้ยากเสมอไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปมันก็มีทั้งยากมันก็มีทั้งง่าย คือชีวิตเรามันก็มันคือเหรียญมันก็มันก็มีอยู่สองแบบอยู่แล้วเนาะมีทั้งยากมีทั้งง่ายมีทั้ง ท้อมีทั้งมีความสุขมีทั้งเศร้ามีทั้งอะไรพวกเนี้ยมันมันเป็นเรื่องปกติอยู่ มันเป็นเรื่องปกติของคนเราอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าการเข้ามาเรียนดนตรีหรือว่าการใช้ชีวิตกับการเป็นนักดนตรีอย่างเงี้ยผมมองว่า มันอาจจะมีทั้งเรื่องที่ทำให้ อย่างเช่นช่วงนี้เนาะมันก็แบบว่า เอ่ออาชีพนักดนตรีมันก็ช่วงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายใครที่คิดว่าเรียนจบแล้วจะมาทำอาชีพดนตรีมันก็คุณก็อาจจะเปลี่ยนความคิดได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วแล้วก็การแข่งขันมันค่อนข้างสูงเพราะว่าในช่วงโควิดอย่างเงี้ย คนดนตรีหลายคนก็แทบจะไม่ได้เล่นดนตรีแล้วนะครับก็อาจจะแบบไปขายอย่างอื่นแทนหรือว่าไปทำอย่างอื่นแทนแล้วอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะมีความเป็นฟรีแลนซ์ระดับหนึ่งเลยแหละเพราะฉะนั้นการที่จะจบมาการที่คุณจะเรียนดนตรีแล้วจบมาหางานง่ายเนี่ยผมว่ามันมันจะใช้คำว่าง่ายไม่ได้แล้วอะมันก็ค่อนข้างจะยากแล้วนะครับในตอนนี้เพราะฉะนั้นการเรียนดนตรีก็ขอให้เรียนดนตรีอย่างมีความสุขแล้วกันเนาะถ้ามันมีสิ่งอะไรที่มันแบบว่ารบกวนใจหรือทำให้คุณรู้สึกท้อแท้อะไรเงี้ยคุณก็คิดซะว่ามันก็เป็นเรื่องเรื่องนึงที่ผ่านเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปอยากทุกอยากให้ทุกคนคิดเหมือนกันว่าเออถ้ามันแบบว่าถึงจุดนึงที่มันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะถ้าคุณอยากจะยอมแพ้คุณก็ยอมแพ้ได้เลยแต่ว่ายอมแพ้แล้วคุณก็ต้องมี plan ต่อว่าคุณจะทำยังไงกับมันต่อคุณจะไปเรียนอย่างอื่นต่อไหมหรือว่าคุณจะขอเบรกพักไปสักปีนึงก่อนเพื่อค้นหาตัวเองอีกรอบหนึ่งว่าตัวเองต้องการอะไรตัวเองต้องอยากเรียนอะไรจริงๆหรือว่าตัวเองไม่อยากเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วตัวเองจะไปเรียนข้างนอกไปต่อข้างนอกไปอเมริกาไปประเทศนู้นประเทศนี้ก็ได้เช่นกันแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนหา plan สำรองไว้ด้วยว่าตัวเองต้องการอะไรตัวเองอยากจะทำอะไรตัวเองอยากจะขายอะไรตัวเองอยากจะโชว์ความสามารถที่ตัวเองมีในด้านอะไรก็อยากจะอยากให้ทุกคนมี plan ที่สองหรือว่า plan ที่สาม plan ที่สี่เอาไว้ล่วงหน้าแล้วกันเนาะเพราะว่าการเรียนดนตรีหรือการทำงานในด้านดนตรีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ ง่ายเสมอไปแล้วนะครับการแข่งขันมันสูงนักดนตรีตามทั่วไปมันก็มีเยอะมากๆในณปัจจุบันเนี้ยคนทุกๆคนสามารถเล่นเล่นดนตรีได้แล้วนะครับทุกๆคนสามารถไปเป็นนักดนตรีรับจ้างไปเล่นงานกลางคืนไปตามงานกลางคืนไปเล่นตามร้านทั่วไปได้หมดแล้วทุกคนนะครับถ้าทุกคนซ้อมทุกคนอะไรพวกนี้มันสามารถไปได้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันมันก็ค่อนข้างสูงและไหนจะ YouTube อีก ไหนจะสตรีมมิ่งต่างๆอีกที่ในอนาคตอ่ะมันน่าจะมีมากขึ้นน่าจะเปิดโอกาสให้กับนักดนตรีที่แบบว่าหน้าใหม่มากขึ้นน่าจะเปิดโอกาสให้กับใครหลายคนที่ชอบเล่นดนตรีชอบร้องเพลงชอบอะไรพวกนี้มากขึ้นการแข่งขันมันก็จะสูงขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นการที่คุณมี plan สอง plan สาม plan สี่ไว้หรือว่า plan ที่ว่าคุณอยากจะทำอะไรอยากจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็อยากจะให้เออคิดตรงนั้นไว้เผื่อด้วยเพราะว่าการเรียนดนตรีมันก็ไม่ได้ง่ายหรือว่าว่าการจบมามันก็ไม่ได้หางานง่ายขนาดนั้นแล้วนะครับ อี พี นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะยาวเท่าไหร่แต่ว่าก็รู้สึกว่าน่าจะค่อนข้างยาวเลยแหละยาวที่สุดแล้วนะอาจจะยาวที่สุดแล้วเท่าที่ทำมาแต่ก็ อันนี้ผมมองว่าแค่เบื้องต้นแล้วกันเนาะยังไม่ได้รวมถึงการ เอ่อซ้อมคอรัสของผมอีกด้วยนะผมยังไม่ได้พูดถึงคอรัสเลยนะซึ่งก็อาจจะเอามาพูดใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันว่าการเรียนคอรัสการซ้อมคอรัสในแบบของ มิวป้าเนี่ยหรือว่า เอ็ม ยู พี เอ ของผมเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะแล้วมันมีวิธีการซ้อมยังไงวิธีการคัดเด็กยังไงมันมีวิธีการนู่นนี่นั่นการออกงานยังไงบ้างเนี่ยก็ยังไม่ได้มาพูดถึงตรงนั้นแบบเจาะลึกเท่าไหร่ก็เอาไว้ อี พี หน้าแล้วกันเนาะหรือว่าถ้าใครอยากรู้อ่ะก็เอ่อคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับก็อาจจะเอามาทำเป็น อี พี ต่อๆไปหรือว่าในคอนเทนต์ต่อๆไปอย่างเงี้ยก็ มีพี่ท่านหนึ่งเขาคอมเมนต์มาด้วยว่าเอออยากจะเห็นทั้งการออกกำลังกายนะครับการกินการอะไรพวกเนี้ยซึ่งการออกกำลังกายอย่างเงี้ยผมมีความคิดว่าอยากจะทำเป็นคอนเทนต์พวก คลิปวิดีโอหรือว่าอยากจะทำ vlog อยู่แล้วแต่ว่าในช่วงตอนเนี้ยที่ผมอัดพอดแคสต์อันนี้อยู่เนี่ยผมยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกเลยครับก็อาจจะให้ฉีดวัคซีนเข็มแรกก่อนแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้มันชลบุรีมันคลายล็อกดาวน์มันเริ่มกลับมาคลายล็อกดาวน์แล้วใช่ไหมก็ยิมอะไรพวกนี้ก็อาจจะแบบกลับมาเปิดได้ในเร็วๆนี้ซึ่งถ้าผมได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วเนี่ยก็อาจจะได้กลับเข้าไปในยิมที่ผมซ้อมประจำมากขึ้นแล้วก็อาจจะได้ถ่ายเป็นบล็อกถ่ายเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับฟิตเนสมากขึ้นหรือว่าการออกออกกำลังกายมากขึ้นแต่ว่าในเรื่องของพอดแคสต์อันเนี้ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนอยากจะให้ทำพอดแคสต์เกี่ยวกับอะไรบ้างหรือว่าการออกออกกำลังกายเรื่องอะไรบ้างการกินการลดอาหารการลดน้ำหนักการแบบว่าออกกำลังกายยังไงให้ถูกวิธีอะไรเงี้ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนอยากจะฟังหัวข้อเรื่องไหนผมก็จะเตรียมตัวแล้วก็จะเอามาพูดใน อี พี ต่อๆไปให้ละกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ค่อนข้างนานเนาะแล้วก็ผมมองว่าก็เป็นอะไรที่อยากจะให้ทุกคนเอ่อลองเอาไปฟังดูแล้วกันเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกด้านนึงที่ไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำหอมอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นด้านของดนตรีด้านของชีวิตของผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกี่ยวกับการเรียนในมหาวิทยาลัยกับคณะดนตรีและการแสดงขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ